เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Amonkung วันนี้ผมจะมาทำการเล่นเกม Five Nights at Me ใช่ เกมเดิม เพิ่มเติมคือ คืนที่สามแม่เจ้า ไปเลยไหม รู้สึกว่าจะจำวิธีเล่นไม่ได้ <laughs> เออไม่ได้เล่นนานนะก็ WDA ใช่ป่ะ SE แค่นั้น ประมาณนั้นเนาะอ่าเออน่าจะประมาณนั่นแหละ คืนสามจัดไป คืนที่สามณเที่ยงคืน วิ่งไปฝั่งนู้นแล้ว ครับครับ Welcome Night โอเค เราใช้ W S D ได้เนาะเออโอ้โห นี่ก็มาไวเกิน no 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 คลิก มาแคมนี้ได้เลยเจ้าน้องสาว มันมีให้ช็อกได้นะ แต่ไม่รู้จะช็อกทำไม เผื่อมันมีอะไรใช่ปะล่ะ ย้ายไปกล้องโน้นแหละ โอเค สิ่งที่เราต้องดูน่าจะมีแค่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเซอร์ไพรส์เดี๋ยวขอปิดไว้ก่อน ฉันลืม เอ้า กดผิด
I think I hear someone inside.
อะไรเนี่ยแผ่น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 จะตาย โอ้ย อะไรอะโฆษณามาจากไหนอะอะไรคือแผ่นแผ่น What อะไรคือแผ่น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 อะฮะ To monitor your vision pen อ๋อ ต้องพิมพ์คำว่า pen ในคีย์บอร์ด โอ้โหเออมันลืมอะ กล้องตัวตลกก็ต้องดูนะ เวลาที่มันพูดเซอร์ไพรส์หรืออะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเมื่อกี้มาซะดิบดีเลย เปิดเสียงแป๊บ อ่าอยู่ เออเออเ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 อมาจากไหนเยอะแยะ มันจะยากตรงที่ต้องดูทาง กล้องหนึ่งแล้วก็แคมสาม แคมหนึ่งกับแคมสามอ่ะตัวปัญหา นี่ก็ตัวปัญหา
I think I hear someone inside.
เฮ้ย ให้ตั้งตัวก่อนดีเฮ้ย ด้านหน้าก็มี คือด้านหน้ามันเพิ่งมา ให้ตั้งตัวก่อน เฮ้ย นี่เพิ่งคืนที่สามนะเฮ้ย เมื่อกี้เราเห็นเมย์ ใช่ แต่ตัวที่โดนหลอกไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร น่าจะดีแหละ ค่อนข้างจะเศร้านะ คือ แพนมา มองไม่เห็น ปิดไม่ได้ ปิดไม่ทัน เฮ้ย
Welcome back.
เอ้า เกมบั๊ก มันมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนอ่ะ อ๋อ นั่นใครน่ะ อ๋อ ต้องช็อกหมอนี่ด้วยว่างั้น
I think I hear someone inside.
ปิดด้านหน้าไว้ก่อนเลย เฮ้ย PAN K
I can see you.
ทางนั้นมา ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ ไม่รู้อะช็อกไว้ก่อน
Get ready for this special surprise. Ready or not,
เซอร์ไพรส์
come.
เอ้ยโอ้โห มาสามทางบ้าบอ โอเค ไปหมดแล้ว หมอนี่ก็ ไม่ใช่หมอนี่ ไม่รู้ช็อกเพื่อความปลอดภัย เน่ เน่ ไม่ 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 อย่าเนียน ด้านหน้าน่าจะ เฮ้ย คลิกตัวมัน ไม่ได้คลิกประตู โอ้ย game over ไม่ เมื่อกี้เราเห็นตัวนี้ใช่ปะ ข้าวจะสุ่มเกิดและจะดูดพลังงาน ช็อกเธอ คือเราต้องมองด้วยใช่ไหมว่า มันมีดูดพลังงานแล้วก็ดูดน้ำ ซึ่งสัญลักษณ์มันก็ เหมือนกันเด๊ะๆเลย แล้วที่ยากกว่านั้นก็คือ ไม่รู้ว่าเมย์ไปตอนไหน เออ
Welcome back.
ครับครับ คือมันไม่มีกล้องเมย์ไง เลยไม่รู้ว่าเมย์มันอยู่ไหน จะบ้าตาย เราต้องดูแคม3กับแคม1เด็กนั่นมาไหม
Get ready for the special surprise.
เซอร์ไพรส์ โอเค นี่ ดูดน้ำ เอ้ย เอ้ย P A N เฮ้ย P A N เอ้า P A N บ้าบอ แล้วคือมันดูดพลังงานตูอยู่ ไอ้บ้า
I think I hear someone inside.
มาแล้ว นี่ก็มาแล้ว มาเยอะแยะจัง เฮ้ย มาเยอะแยะจัง
I can see you.
เฮ้ย โอ้ย บ้าบอ นี่คือคืนที่3นะเฮ้ย แค่คืนที่3มา ต่อเลย คืนที่3ทำไมมันโหดร้ายจัง
Welcome back.
ฟังเสียง ไป อยู่ฝั่งนั้น โอเค อยู่ฝั่งซ้าย เอ้ย เฮ้ย แผ่น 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 โอ้ คือเอาคำอื่นไม่ได้เหรอนอกจากคำว่าแพนอ่ะ เพราะว่า เอ มันคือประตูทางซ้ายไง ถ้าพิมพ์แพนไปมันใจนี่ พิมพ์ไม่ทัน โอ้ย บ้าบอ
Welcome back.
โอ้โห คอมโบ เฮ้ย นี่ตาตลกอยู่นี่ ไป เออ บ้าจริงๆ
Get ready for the special surprise.
PN เซอร์ไพรส์ พิมพ์แพนอยู่เว้ย รีบไปไหนเนี่ย โอ้โห เซอร์ไพรส์ พิมพ์แพนอยู่ พูดเซอร์ไพรส์ มันปิดไม่ทันน่ะ มันยากเพราะไอ้เพไหนปีเตอร์เพน
Welcome back.
นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้แอมพี่หรอกไอ้น้อง
Watch out! I'm coming for you.
Coming for you.
I think I hear someone inside.
โอ้โห กลางก็มา P N K เขียนอยู่ โอ้โห หมอนี่มาอีกแล้ว โอ้โห นี่ก็มาซันนี่
I can see you.
ที่ ดุยนี่ไง power power
Ready or not, here I come.
K คำ เค ไปหมดแล้วเนาะ ที่ โอ้โห หมอนี่ไม่มีเสียง เธอไม่มีเสียง โอเค เฮ้ย พีเอ็น โอเค ยังได้อยู่ อยู่แคมป์4นี่เพิ่งตีหนึ่ง
Get ready for the special surprise.
เซอร์ไพรส์ อยู่นู่น โอเค คือเกมนี้มันรู้สึกว่าต้องใช้กล้อง แต่ใช้กล้องมากไปพลังงานมันก็ ช็อก power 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 นี่ไงช็อก เธอเตรียมตัวมาอีกแล้ว
I think I hear someone inside.
ปิดอยู่เนาะ เอ้า แพนไอ้ปีเตอร์แพนไอ้แพนไอ้ เวน คือจะไม่ผ่านคืนที่สามเลยหรือไงเนี่ย โอ้ผ่านคืนนี้แล้วก็จบเลย พอ ว่า
Welcome back.
เอ้ย อ่า มันยังไม่มีใครมาหรอก บับ แทน ยี่สิบ ดูกล้องไม่ได้ แพนมาแล้วมันก็จะหายไปใช่ แต่ว่า มันยังไม่หายไง ดูกล้องไม่ได้ ว้าย คืนที่สามนี่แค่คืนที่สาม คืนที่ห้าจะเป็นไงเนี่ย
Welcome back.
โอ้ คืนที่สามเองนะ นี่คือคืนที่สาม เออ จุย ช็อก ช็อก
Get ready for the special surprise.
เซอร์ไพรส์ cam สี่ เปิด cam ห้ามา cam หกกับ cam เจ็ดดูไม่ได้มีไว้ทำไมก็ไม่รู้ โอเคมันไปแล้วมันไปแล้วก็จะเปิด
I think I hear someone inside.
พีเอ็น ตรงกลางมาแล้ว ตรงกลางเราฟังเสียงเราก็ได้ ถ้าอีก2ครั้งก็คือมันมา
I can see you.
ที่ อีกครั้งหนึ่ง โอ้ย
Ready or not, here come.
เพลงติดลิขสิทธิ์ นี่ไงยายคำ เอ้า ลืมดูกล้อง3ตายกี่รอบแล้วเนี่ย ตายเยอะแล้วแหละ เออ โอ้ ไม่ตกใจไม่อะไรนะ ไม่ผ่าน
Welcome back.
แคม3กับไอ้เพน เพนตัวปัญหา โอ้ มันปิดไม่ทันน่ะ คือ นิ้วผมไม่ได้มัน นิ้วผมมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นน่ะ อยู่แคม5แคม7มา
Watch out. I think I hear someone inside.
เพน Jesus เพน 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 P A N เออ Jesus Jesus เพน
I can see you.
กล้องหนึ่งกำลังจะมา กล้องหนึ่งมายัง
Watch out.
1กับ 3อ่ะ
Ready or not, here come.
ที่จะมีคนดูดพลังงานไป เออ ทำไมมันยากขนาดนี้ อยู่อีกนานไหมเนี่ย
I think I hear someone inside.
โอเค มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาทำไม เพน
I can see you.
เพน ไป ไป เออ ที่ ไม่ได้ยินเสียงหาอะไรเลย
Ready or not, here I come.
โอเค ออฟ เฮ้ยบีมีคนดูดพลังงาน
Get ready for the special surprise.
เซอร์ไพรส์อยู่โน่น ที่เปิด เปิด เปิด ที่แซด เพน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไป แต่หมอนี่ยังไม่ไปไอ้คนเพลงติดลิขสิทธิ์ คือผมว่าผมไม่น่าผ่าน เพราะว่าอะไร <laughs> ผมใช้พลังงานเปลืองไปอ่ะ ที่ นี่เราจะแพ้เหรอเนี่ย อยู่แคมป์5คือต้องบริหารพลังงานให้ดี คือเราดู แคมป์2กับแคมป์3ตอน ได้ปะล่ะ โอเคผมรู้ทีแล้ว แต่ว่า อาจจะเป็นครั้งหน้า เพราะว่าตี้มันเกิน 20 นาทีแล้ว
I think I hear someone inside.
ที่ E N นี่เนี่ย
Get ready for the special surprise.
นี่ นี่ล่ะ
I can see you.
Jesus 15% ไม่น่ารอดว่ะ <laughs> โอเคก็เป็นว่าเอาวันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันโดนหลอกให้หนำใจแล้วกัน ทีนี้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ ผมต้องคงไปฝึกมาใหม่ ก็เอาเป็นว่า วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม